สวัสดีครับพบกับนายเหมรชวนหิวนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินแกงอ่อมหมูนะครับผมวัตถุดิบจะมีอะไรมั่งมาดูกันครับ อันนี้มีหมู สันคอนะครับอันนี้พริกแกงเราตำแล้วมีพริกตะไคร้ หัวหอมแล้วก็ข่านะครับ มีข้าวคั่ว อันนี้นะครับน้ำเต้า ลูกน้ำเต้ากับฟักทองนะครับที่เด็ดอยู่ที่ฟักทองหอมหวานอร่อย ผักนะครับ มาดูผัก อันนี้ต้นหอมอันนี้ ผักใบอีตูนะครับใบแมงลักที่สำคัญก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะครับผักชีลาว แล้วก็ มีผักกวางตุ้งนะครับ อันนี้เป็นผัก โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยครับก่อนที่จะเริ่มทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับนี่นะครับเครื่องปรุงมีผงปรุงรส น้ำปลาและก็น้ำปลาร้ามีแค่นี้นะครับ ความอร่อยมาดูกันครับ โอเคครับเริ่มจาก นำ พริกแกงเข้าไปผัดก่อนครับ ผัดให้หอมนิดนึงแล้วก็ใส่หมู เข้าไปผัดด้วย ครับ จัดเต็มนะครับ วันนี้เราจะห่อไปกินที่ทำงานด้วย ใส่หมูเข้าไปครับ ใส่รวนให้ หอมก่อนเกือบสุกก่อน พริกแกงเริ่มหอมแล้วนะครับ จัดเต็มสมุนไพรนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่น้ำนะครับ ประมาณนี้ ให้เดือด น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็มาปรุงด้วย น้ำปลาร้านะครับ หมดแล้วนะครับ น้ำปลาร้า นี่ผงปรุงรส โอเค ไปก็ใส่ฟักทองนะครับ สุกยากใส่ลงไปก่อน ทองเริ่มสุกเราก็ใส่ผักนะครับ ใส่น้ำเต้าครับ น้ำเต้าแล้วก็กวางตุ้ง จัดเต็มครับผัก เดี๋ยวก็ ยุบ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก พวกผักชีลงทีหลังนะครับผักชีลาว จะยุบก่อนครับเดี๋ยวใส่ผักชีแล้วมาปรุงอีกทีหนึ่ง สุกแล้ว ท้องก็เปื่อยแล้วโอเค เราใส่ ผักไปเลยครับ เต็มหม้อไปเลย ผักชีลาว ใบแมงลักนะครับ ผักยุบอีกนิดนึง โอเค ปุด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  ชิมมันครับ โอเคพร้อมอร่อย มีความหอมจากน้ำปลานิดนึงนะครับน้ำปลาเราใส่ท้ายสุด แค่นี้ โอเค ฉีกใบมะกรูดนะครับ โอเคพอแล้วครับปิดไฟ จัดจานนะครับ กินข้าวนะครับ วันนี้จะห่อด้วยนะครับ ไปกินข้าวที่โรงงาน ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องนายเหมรชวนหิวด้วยนะครับ อย่าลืมดูโฆษณา เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีเมนูอะไร ก็ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ